กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมคอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชคเลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกวันนะครับมาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้ก็รวยๆเฮงๆมันๆกันทุกท่านทุกๆคนนะครับ วันนี้รวยๆนะครับ งวดวันที่16 ตุลา64นะครับ จับคู่รัตน์ เกตแก้วศิรินะครับ รัตน์เกตแก้วศิรินะครับจับคู่ให้มานะครับ21 24 51 54 81 84 91 94 23 25 53 55 83 85 93 95นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ รัตน์ เกตแก้วศิรินะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ channel ของเราไปแค่สื่อกลางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับชอบเลขไหนชอบอาจารย์ไหนนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับวันนี้นะครับรวยๆเฮงๆมันๆกันนะครับ งวดวันที่16 ตุลา64นะครับคนตาทิพย์นะครับ คนตาทิพย์นะครับข้อมูลหลัก10นะครับ เด่นให้หลัก5รองให้หลัก0นะครับ55 54 53 52 57 58 51ลองนะครับ05 02 03 04 01 08 07นะครับ หลัก10เลขท้าย2ตัวนะครับเด่นให้หลัก8รองให้หลัก2นะครับ86 85 87 83 84ลองนะครับ26 25 27 23 24นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับคนตาทิพย์นะครับข้อมูลหลัก10นะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับขอบคุณครับขอบคุณช anel ของเราไปแค่สื่อกลางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับชอบกระจัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ งวดวันที่16 ตุลา64นะครับ ล่างเท่านั้นนะครับยุ้ยนะครับ ยุ้ยนะครับให้มานะครับ09 05 59 19 15 89 09 05 59 19 15 89นะครับเป็นรางเสี่ยงโชคนะครับยุ้ยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับผิดถูกไม่ว่ากันนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับโชคดีมีโชคนะครับ เฮงๆมันๆงวดนี้ทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ